สวัสดีครับ ลูกเป็ดไข่เพศเมีย อยู่บนโรงอนุบาลลูกเป็ดครับ ผมพยายามถ่ายให้ดูนะครับ เพราะว่ามีลูกค้าบางคนนะครับ ไม่ค่อยเชื่อนะครับ ว่าผมมีของอยู่ตลอด แล้วก็มีของอยู่จริง ๆ นะครับ ยืนยันด้วยรูปภาพ ยืนยันด้วยวิดีโอได้ไหมครับ อันนี้ก็คือโรงอนุบาลลูกเป็ดไข่ของผมครับ นี่คอกหนึ่งครับ ตอนนี้มีอยู่ในสต็อกนะครับ 2,000 ตัวครับ นี่คอกหนึ่งครับ อีกคอกหนึ่งครับ แล้วก็ตรงโน้นอีกคอกหนึ่งครับ คอกละประมาณ 400-500 ตัวครับ คอกกว้างกว่าผมก็จะใส่เยอะกว่านะครับ